Hello everyone, welcome back to ครูไก่ English Room. สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเด็กๆเข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษครูไก่นะคะ ในวันนี้เรายังอยู่ในหัวข้อเรื่องของ at the supermarket เหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้คุณครูไก่จะมาทบทวนให้เด็กๆ แล้วก็เราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันเด็กๆลองดูนะคะ ว่าจะทำได้กันหรือเปล่าอ่ะก่อนอื่นเรามาทบทวนกันเลยค่ะคำนี้จำได้ไหมเอ่ย bread bread นั่นก็คือขนมปังนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ chicken chicken ไก่นะคะอ่า chicken chicken โอเคค่ะ ต่อไปเลยค่ะ biscuits biscuits เด็กๆคุณครูมีข้อที่จะให้นักเรียนช่วยสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะคะ เด็กๆจะดูนะคะว่าอะไรก็ช่างที่มันมีมากกว่าหนึ่งอย่าง คุณครูจะมีการเติม s นะคะ นี่ก็คือถ้ามันเป็นพหูพจน์มากกว่าหนึ่งอย่างคำคำนั้นเราจะเติม s ลงไปด้วยนะคะอ่ะสังเกตดูดีๆ ว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะคะ ที่มันมีมากกว่าหนึ่งอย่างเนาะ <coughs> โอเคค่ะคำต่อไปเลยค่ะ pears pears คำต่อไปเลยค่ะ strawberries strawberries นี่ก็เติม s นะคะ เพราะมันมีมากกว่าหนึ่งลูกนะคะ โอเคค่ะ ข้อต่อไปค่ะ carrots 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 ก็เติม s เหมือนกัน เพราะ carrots มันมีมากกว่าหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปเลย cake cake อ่าขนมเค้กนั่นเองคำต่อไปจำกันได้ไหมเอ่ย egg egg จำได้ไหมคะ rice rice soup soup อ่าก็เป็นการทบทวนของเรานะคะ แล้วตอนนี้เรามาเฉลยคำตอบกันเลยนะคะ กับแบบฝึกหัดครั้งที่แล้วกับคุณครูไก่นะคะ Let's check the answers ทำยังไงไปดูกันเลยค่ะอ่าโอเค Have you got any? Yes, I have got some. คุณครูพาทำสองข้อนะ เด็กๆดูนะคะอ่า bread. Have you got any bread? อ่าโอเคนะคะ Have you got any bread? Yes, I've got some. อ่าต่อไปค่ะ Have you got any chicken? Yes, I have got some. เติมลงไปแล้วยังคะ เดี๋ยวจะตรวจคำตอบแล้วนะคะ โอเค Have you got any chicken? Yes, I have got some. ข้อต่อไปค่ะ Have you got any? Yes, I have got some. จะเป็นคำศัพท์ว่ายังไง ปึ้ง ถูกกันไหมเอ่ย Biscuits อ่ะเด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ Have you got any biscuits? Yes, I have got some. เธอมีขนมปังเป็นแผ่นๆบ้างไหมโอเค มีอ่าแล้ว biscuits มีตัวอะไรบ้างอ่าดูนะคะ B I S C U I T S ถูกกันไหมเอ่ย ตรวจให้คำตอบตัวเองนะคะ โอเคค่ะ ข้อต่อไปค่ะ Have you got any? Yes, I've got some. คุณครูจะให้คำศัพท์คำว่า เด็กๆตอบได้ไหมคะ Pears pears P E A R S pears เธอมีแพรลูกแพรบ้างไหมโอเค มี โอเคค่ะ ข้อต่อไปค่ะ Have you got any? Yes, I have got some. มีอะไรเอ่ย Strawberries มีตัวอะไรบ้างอ่า S T R A W B E R R I E S strawberries ถูกกันไหมคะ อ่ะ ข้อต่อไปเลยค่ะ Have you got any? No, I haven't got any. เธอมีสิ่งนี้บ้างไหม ไม่มีเลย อะไรเอ่ย Carrots เติมอะไรลงไป C A R R O T S carrots นะคะ มีแครอทไหม ไม่มีเลย ไม่มีสักอันเลย โอเคค่ะ ข้อต่อไปเลยนะคะ Have you got any? No, I haven't got any. เธอมีสิ่งนี้บ้างไหมอืมเธอมีเค้กไหม ไม่มีเลย แล้วเค้กมีตัวอะไรบ้างอ่า C A K E C A K E Have you got any cake? No, I haven't got any. ไม่มีเค้กเลย ต่อไปค่ะ Have you got any? No, I haven't got any. เธอมีสิ่งนี้บ้างไหม ไม่มีเลย Egg อ้าว มีตัวอะไรบ้าง E G G A Have you got any egg? No, I haven't got any. ไม่มีไข่เลย โอเคนะคะ ข้อต่อไปค่ะ Have you got any? No, I haven't got any. เธอมีสิ่งนี้บ้างไหม อืม เธอมีสิ่งนี้บ้างไหม นั่นก็คือ rice R I C E. Have you got any rice? No, I haven't got any. เธอมีข้าวไหม ไม่มีเลยนะคะ โอเคค่ะ ข้อต่อไป Have you got any? No, I haven't got any. เธอมีสิ่งนี้บ้างไหม ไม่มีเลย Have you got any S O U P soup? เธอมีซุปบ้างไหมอ่าน้ำซุปบ้างไหม มีซุปบ้างไหม มีแกงบ้างไหม No, I haven't got any. ไม่มีเลย โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ หมดหรือยังเอ่ย อ่า นี่ก็คือคำที่ครูเฉลยนะคะ ที่เราเรียนกันมาเมื่อกี้ เด็กๆก็สามารถตรวจคำตอบได้อีกนะคะ ในข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สิบ นะคะ เช็คไปทีละข้อเนาะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับภาษาอังกฤษของคุณครูไก่ค่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้าจะเป็นอะไร เดี๋ยวเจอกันนะสำหรับวันนี้ See you later. Goodbye. สวัสดีค่ะ